เอ๊ะ ในตัวบทมีการพูดถึงสถานประกอบการไหมเอ่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพล วันนี้เราจะมาทำข้อสอบ onet ระดับชั้นม. 6 ปีการศึกษา 2563 ข้อที่ 15 แล้ว ข้อที่ 15 ถามว่าข้อใดไม่ใช่สิ่งที่วิชาภูมิสถาปัตยกรรมให้ความสำคัญ เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านบทความนี้ไปพร้อมๆกันเนาะ ภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นวิชาชีพที่เน้นการวิเคราะห์และก็ประเมินลักษณะของผืนดิน แล้วจึงลงมือวางผังและก็ออกแบบถิ่นที่อยู่ รวมทั้งที่ทำมาหากินให้มีความกลมกลืนกับธรรมชาติและก็ระบบนิเวศ และก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังให้ความสำคัญด้านสุนทรียภาพนะฮะก็คือความงามทั้งที่เป็นความงามจากธรรมชาติ และก็เป็นความงามที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้น ดังนั้นแล้วเราก็จะเห็นความสำคัญของวิชาภูมิสถาปัตยกรรมเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูเลยว่าช้อยไหนที่ไม่ใช่สิ่งที่วิชาภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ยให้ความสำคัญช้อยแรกกอไก่บอกว่าการจัดแต่งภูมิทัศน์โดยรอบให้สวยงามโอ้โหอันนี้เนี่ยสำคัญเลยนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าจะต้องทำให้มีความกลมกลืนกับธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมรวมไปถึงระบบนิเวศ อันนี้ก็ต้องให้มีความกลมกลืนนะก็มีความสำคัญเช่นกัน ส่วนข้อ 2 บอกว่าจะต้องมีการวิเคราะห์ลักษณะของพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์ อันนี้ก็อยู่ในส่วนแรกเลยเนาะที่บอกว่าจะต้องมีการวิเคราะห์พื้นที่เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ให้ได้ถูกต้อง ส่วนข้อ 3 บอกว่าการออกแบบที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับระบบนิเวศ โอ้ อันนี้เนี่ยต้องสอดคล้องกับระบบนิเวศเลยข้อความเนี่ย ส่วนข้อ 4 บอกว่าการตกแต่งภายในของสถานประกอบการให้มีสุนทรียภาพ เอ๊ะ ในตัวบทมีการพูดถึงสถานประกอบการไหมเอ่ยนะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวใส่ question mark ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราเจอแบบ อุ้ยมันมีแบบคำแปลกๆเข้ามา มีการพูดถึงสถานประกอบการ ไปดูช้อยข้อ 5 การจัดการสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้เนี่ยก็คือต้องมีการจัดการด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้ก็สอดคล้องกับประโยคสุดท้ายในข้อความข้างต้น ดังนั้นแล้วข้อนี้เนี่ยเราจะเหลือช้อยข้อเดียวก็คือช้อยข้อ 4 เพราะว่าในตัวบทเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของสถานประกอบการเลย แต่ว่าเป็นการพูดถึงในภาพรวมกว้างๆว่าวิชาภูมิสถาปัตย์เนี่ยก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของการออกแบบต่างๆเนาะพื้นที่ใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติให้มันกลมกลืนกับระบบนิเวศต่างๆ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยตอบข้อ 4 และนี่คือข้อสอบ onet ในข้อที่ 15 เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาทำข้อสอบข้อที่ 16 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ